สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับ ก็อยู่กันที่จังหวัดกรุงเทพถนนเยาวราชนะครับ ของกินของอร่อยเป็นที่เลื่องลือเล่าขาน ตำนานย่านของอร่อยเยาวราชเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆไปแถว เรียกอะไรวงเวียนเยาวราชนะครับ ก็แถวแถววัดไตรมิตรนะครับ ก็มาถึงวัดไตรมิตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ วัดไตรมิตรนะครับ ก็จะเป็น วัดเก่าแก่อายุไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ปีนะครับเพื่อนๆ มีประวัติ มายาวนานนะครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็น วิหารพระพุทธสำริดจักรพรรดินะครับเพื่อนๆ สวยงามมากๆ ดูศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังมากๆครับเพื่อนๆ เดินมาอีกนิดเดียวนะครับ เพื่อนๆจะเป็นโบสถ์ของวัดไตรมิตรนะครับ ด้านหน้าโบสถ์นี่ครับจะปลูกกล้วยแบบนี้ครับเพื่อนๆ เครือยาวมากๆ เพื่อนๆเรียกอะไรครับ จากการที่สอบถามนะครับ เขาเรียกว่ากล้วยร้อยหวีนะครับ เพื่อนๆนี่คือแบบหวีเยอะมากๆ เครือยาวมากๆ น่าจะมีเป็นร้อยครับ อย่างชื่อแหละครับเพื่อนๆ ด้านหน้าก็จะมีเนี่ยครับ ผลไม้ น่ากินมากๆ คมลุมเยอะเลย นี่ครับ เดี๋ยวเราไปขึ้น โบสถ์กันครับเพื่อนๆ ไปดูพระประธาน ของวัดไตรมิตรนะครับ ด้านนี้นะครับ เป็นโบสถ์ของวัดไตรมิตรนะครับ ด้านในก็จะมีพระประธานแบบนี้ครับเพื่อนๆ สวยงามศักดิ์สิทธิ์ และดูเข้มขลังทรงพลังมากๆครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีพระนะครับ คอยพรมน้ำมนต์ แล้วก็ผูกสายสิญจน์ให้นะครับ ส่วนอีกด้านนี้นะครับเพื่อนๆเป็น วิหารองค์หลวงพ่อทองคำนะครับ ก็มีนี่แหละครับเพื่อนๆ เจ้าแมวเหมียวนะครับทำหน้าที่ คอยรับแขกนะครับ แล้วก็ดูแลวัดนะครับเพื่อนๆ เจ้าเหมียวลูกศิษย์หลวงพ่อทองคำนะครับ นี่ครับร้องดีซะด้วย เดินขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะพบกับหลวงพ่อทองคำศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆ จากการที่อ่านประวัติคร่าวๆนะครับ องค์หลวงพ่อทองคำนะครับ ก็สร้างมายาวนานไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ปีนะครับเพื่อนๆ โดยสร้างจากทองคำบริสุทธิ์ นำมาหลอมจนเป็นองค์พระพุทธรูปแบบนี้ สวยงามศักดิ์สิทธิ์ เข้มขลังและดูทรงพลังมากๆครับเพื่อนๆ สมัยก่อนนะครับ เขาใช้ปูนนะครับ พอก องค์หลวงพ่อไว้นะครับ เพื่อจะพรางตา จนอยู่รอดมาถึงปัจจุบันเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ เดินมาด้านนอกนะครับ ก็จะมีของกินของอร่อยเพียบเลยนะครับ ด้านหน้าวัด เดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนๆมาหาของกินกับ ซอยตอกโรงหมูหนึ่งนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ ซอยนี้ มีร้านนี้นะครับ ก็เปิดขายมายาวนานอายุน่าจะไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ปีนะครับ เพื่อนๆกับร้าน สีมรกต ข้าวหมูแดง หมูกรอบนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะครับ หมูแดงยังใช้การย่างแบบโบราณอยู่เลยนะครับเพื่อนๆ หมักจนเครื่องเทศเข้าเนื้อนะครับ และย่างหอมๆ ส่วนตัวหมูกรอบนะครับ หนังกรอบฟู เนื้อแน่นเด้งฉ่ำละมุนลิ้นมากๆครับเพื่อนๆ ร้านนี้นะครับ เป็นร้านที่เปิดขายมายาวนานส่งต่อรุ่นสู่รุ่นนะครับเพื่อนๆ นี่ครับดูเมนูในแต่ละวันนะครับ ขายดีมากๆ signature ของทางร้านนะครับ คือซอสหมูแดงนะครับ ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะครับ คือมันจะมีทั้งความหอมนะครับ เพื่อนๆ แล้วมีความมัน หวาน มันเค็มครบรส รสชาติแบบกลมกล่อม อูมามิ โอเดียมเดี่ยมมากๆครับเพื่อนๆ หรือ แล้วจะมีอีกอย่างเมนูพิเศษนะครับ ก็จะมีทั้ง เป็ด ตุ๋นนะครับ เป็นเป็ดตุ๋นมะนาวดอง มะระต้มซี่โครงหมู หรือว่าจะเป็น ตุ๋นยาจีนนะครับ พวกอะไรอ่ะ ดอกไม้จีน อร่อยมากครับเพื่อนๆ แต่ละเมนู นี่ครับ แล้วมีน้ำชาชงเข้มข้นบริการนะครับ ในราคา สองบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ ชาหอมหอมนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ระหว่างรออาหารนะครับ ก็สั่งน้ำชามาทานเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ นี่ครับ มาแล้วนะครับสำหรับจานนี้นะครับ สั่งมาเป็นพิเศษ หนึ่งร้อย หกสิบ บาทนะครับเพื่อนๆสำหรับจานนี้นะครับ พิเศษจริงๆนะครับ คือร้านสีมรกตเนี่ยคำว่าพิเศษนะครับ คือพิเศษจริงๆ แตกต่างจากตัวธรรมดาเลยนะครับ ทั้งวัตถุดิบนะครับเพื่อนๆนี่ครับ หมูกรอบก็จะสับมาชิ้นหนาๆคำโตๆ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ และตัวหมูแดงนะครับ เป็นหมูแดงน่าจะส่วน สะโพกนะครับ มันมีความนุ่มนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเทศเข้าเนื้อย่างมาได้หอมมากๆครับ และมีไข่ต้มให้หนึ่งฟองนะครับ ขนาดไข่ต้มนะครับเขาจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะร้านนี้เลยนะครับ ไข่ต้มนะครับ ข้างนอกเขาจะเป็นสีชมพูอ่อนๆหอมๆ
ความพิเศษนะอยู่ตรงนี้
น่าทานมากๆครับ และตัวไข่แดง
พิเศษหมูแดงจะหนาๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับ
เยิ้มๆกำลังสวยเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ อย่างที่บอกครับตัวหมูแดง ดูความหนานะครับเพื่อนๆ และดูแผ่น พิเศษจริงๆครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานจุนะครับ แบบชอบทานแบบ ของแบบดีๆ เน้นๆแบบนี้นะครับ แนะนำสั่งพิเศษนะครับ มาร้านนี้นะครับ ต้องเอาให้สุดมาให้สุดนะครับเพื่อนๆ พิเศษแล้วจะรู้ คือจริงๆเนี่ยทานธรรมดาก็อิ่มแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่มาร้านนี้ทีไรเนี่ยสั่งพิเศษทุกที มันได้วัตถุดิบแบบนี้ครับเพื่อนๆ อิ่มอร่อยจุใจจริงๆครับ แล้วดูตัวกุนเชียงนะครับ ทั้งกุนเชียงร้านนี้ก็ทำเองนะครับ อร่อยอย่างกุนเชียงครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับ และมีตัวเนี่ยครับพริกสดแบบนี้นะครับเพื่อนๆซอยมาให้เรียบร้อยนะครับ และก็ตัวต้นหอมนะครับ หรือเพื่อนๆชอบทานพริกสดแบบแช่น้ำส้มก็มีให้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีตัวปรุงรสด้วยซีอิ๊วดำนะครับเพื่อนๆนี่แบบนี้เลยครับ เป็นข้าวหมูแดงอันดับหนึ่งในใจผมเลยนะครับสำหรับร้านสีมรกต ทานมาตั้งแต่สมัยเรียนจนปัจจุบันก็น่าจะยี่สิบปีแล้วครับเพื่อนๆ สมัยก่อนนี่ จานหนึ่งแค่ไม่กี่บาทเองครับ ต้องนานนะครับกว่าร้านนี้จะปรับราคาขึ้นมาเป็นราคานี้นะครับ สำหรับร้านข้าวหมูแดงสีมรกตนะครับ มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็น signature ไม่เหมือนใครนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะตั้งแต่ตัวซอสหมูแดงนะครับ ที่มีความเข้มข้น หอม หวานมันเค็มครบรสในรสชาติแบบละมุนกลมกล่อมครับเพื่อนๆ ไม่หวานไม่เค็มจนเกินไปรสชาติแบบกำลังดีมากๆครับเพื่อนๆ และยังมีตัวหมูแดง หมูกรอบที่เป็น แบบฉบับของเขาจริงๆแท้ๆนะครับ และยังมีกุนเชียง ของอร่อยของเขาอีก คือแต่ละวัตถุดิบเนี่ย รังสรรค์ได้ดี มากๆครับ และเอามารวมกัน เป็นความอร่อยที่ลงตัวมากๆครับ ในราคา กลางๆกำลังดีนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ คนแน่นตลอดนะครับ ตั้งแต่เปิดร้านยันปิดร้านนะครับ ปัจจุบันนะครับ เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้านะครับ ปิด สี่โมงเย็นนะครับเพื่อนๆ สมัยก่อนนี่จำได้เลยนะครับ ปิดไวมากๆ คือเขาขายดีมากๆ หมดไวมากๆครับเพื่อนๆ นี่ครับ ดูตัวหมูกรอบนะครับเพื่อนๆ คือตัวหมูกรอบเขาแบบ มันเนื้อมันแน่นๆเด้งๆอะครับเพื่อนๆ เขาเลือกหมูสามชั้นได้ดีมากๆครับ และ หนังกรอบๆ เนื้อกับมันนี่แน่นๆเด้งๆ มันเป็นความอร่อยที่ลงตัวมากๆครับเพื่อนๆ ลองแล้วจะหลงรักนะครับ กับร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบสีมรกตของดีจังหวัด กรุงเทพ ของอร่อยเยาวราชเนี่ยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับดูตัวหมูกรอบนะครับ เขาเป็นแบบนี้นะครับ หมูกรอบเขาจะเป็นแบบ แท่งๆสวยๆแบบนี้นะครับ ตัว ตัวหนังครับ เขาจะกรอบๆกรุบๆนะครับ ส่วนตัวเนื้อเนี่ยจะแน่นเด้ง เคี้ยวแล้วมันแบบเด้งๆ มันสู้ฟัน มันฟินนะครับ แล้วมีความอร่อยในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ และยิ่งมาเจอกับน้ำซอสแบบนี้ ทานคู่กับพริกสดแบบนี้นะครับ กินได้บ่อยอร่อยไม่เบื่อแน่นอนนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ก็มีแทบทุกวันนะครับเพื่อนๆ เนี่ยหมูกรอบแบบนี้ครับเพื่อนๆ หายากนะครับที่จะเป็นหมูกรอบแบบนี้ คือร้านนี้นะครับ ตัวเนื้อนะครับเพื่อนๆ และตัวมันนะครับ เขาจะมีความเด้ง นุ่มหนึบนะครับ เวลาเคี้ยวเวลากัดแล้วมันนุ่มหนึบเด้งสู้ฟัน อย่างฟินนะครับเพื่อนๆ และร้านนี้นะครับ ราดน้ำซอสให้ฉ่ำมากๆ นี่ครับ ทานคู่กับต้นหอมและพริกสด นี่โรยไปด้วยซีอิ๊วดำเน้นๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ จานนี้กว่าจะล้มหมดนะครับ ก็หมดเวลาไปเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆ ค่อนข้างจะเยอะ คุ้มเวอร์ นี่ครับ หมูแผ่นใหญ่ๆแบบนี้ กินกับต้นหอมกรอบๆ พริกกรอบๆนะครับเพื่อนๆ แล้วพริกร้านนี้วางให้เป็นแบบตะกร้า เติมได้สะใจมากๆครับ นี่ครับ แล้วผมเป็นคนชอบทานพริกซะด้วยสิ โอ้โห ถูกใจเลยครับเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ร้านแถวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับ หรือเมนูพวกอะไรอะไก่คั่วไก่ หรือว่าจะเป็นเมนูราดราดหน้าไก่นะครับเพื่อนๆ ข้าวหน้าไก่นะครับเพื่อนๆ เนี่ยจะมีตัวพริกแบบเนี้ย ไว้แก้มนะครับ พริกกับกระเทียมต้นหอมไว้แก้ม มันเป็นช่วยในการเพิ่มนะครับ ส่วนใหญ่อาหารจีนนะครับ เขาจะเป็นแบบรสชาติแบบเชงเชง รสชาติกลางๆนะครับ คือมีความกลมกล่อมนะครับ คือไม่โดดไปทางไหนนะ ไม่หวานไปไม่เค็มไป แต่รสชาติพอทานแล้วมันแบบ อื้อหือ มันเป็นความอร่อยที่มันลงตัวครับเพื่อนๆ มันอูมามินะครับเพื่อนๆ มันรสชาติแบบกลางๆ ทานแล้วมันแบบรู้สึกได้อรรถรส มันเป็นความอร่อยที่ลงตัวครับเพื่อนๆ แล้วมาทานด้วยกับผักกรอบๆนะครับ พริกเผ็ดนิดๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆ มันเพิ่มความอร่อย มันดันความอร่อยให้อาหารนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ หมูกรอบร้านนี้คือแบบ the best อันดับหนึ่งในใจเลยครับเพื่อนๆ หนังกรอบกำลังดีนะครับ และตัวเนื้อกับตัวมันเนี่ย เด้งสู้ฟัน อร่อยมาก จริงๆครับ ทานแค่กับตัวซีอิ๊วดำอย่างเดียวก็อร่อยแล้วนะ จานนี้กว่าจะหมดก็กินเวลาไปเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆ นั่งทานเกือบครึ่งชั่วโมงอะครับ ขนาดคลิปนี้ตัดมาลงนะครับ ยังตัดมาประมาณ สิบห้า นาทีได้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับส่วนตัวธรรมดานะครับ ผมสั่งมาเป็นห่อจะได้ดูว่าตัวธรรมดากับตัวพิเศษมันต่างกันขนาดไหนนะครับเพื่อนๆนี่ครับตัวตัวธรรมดานะครับ สำหรับห่อนี้ก็ราคาอยู่ที่ หกสิบ บาทนะครับ ธรรมดา หกสิบ บาท พิเศษจะโดดไปเลยครับ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท แต่วัตถุดิบนี่แบบอัดแน่นเต็มเต็มจานเลยครับ ธรรมดาก็จะเป็นแนวนี้นะครับเพื่อนๆเป็นหมูแดง หั่นมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวหมูกรอบ หมูกรอบนี่จะเหมือนกันครับ ชิ้นหนาๆคำโตๆสะใจนี่ครับ แต่ตัวพิเศษ signature ของมันคือตัวหมูแดงนี่แหละครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานหมูแดงนะ ร้านนี้แม่ง โคตรเจ๋งครับเพื่อนๆ และข้าวนะครับ ต้องเป็นข้าวแบบนี้นะ ข้าวแบบนี้ทานกับข้าวหมูแดงหมูกรอบราดน้ำซอสนี่อย่างเด็ดเลยครับเพื่อนๆ ตัวพริกนะครับ สามารถตักกลับบ้านได้นะครับ ตัวพริกกับต้นหอมนะครับ เพื่อนๆสามารถตักกลับบ้านได้นะครับ ผมมาทีไรก็จะเปิดห่อแล้วตักพริกใส่ห่อแบบนี้แหละครับ หมดเป็นที่เรียบร้อยเป็น อิ่มแต่อยากทานอีกเป็นร้านโปรดของผมเลยนะครับสำหรับร้านข้าวหมูแดงสีมรกต เดินต่อครับเพื่อนๆนี่นะครับ ซอยนี้จะมีของอร่อยเพียบ มาเจอกับร้านลุงนะครับ ขายกุ้ยช่าย
อันนี้ลุงห่อเองปะเนี่ย
ร้านนี้นะครับ แกทำเองทุกขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่เลือกผัก มาจนปรุงรสผักนะครับ แล้วก็มาห่อเป็นตัวแบบนี้ นี่ครับ เป็นแบบโบราณขนาดแท้นะครับ เพื่อนๆ และดูตัว กุ้ยช่ายทอดนะครับ ทอดได้แบบน่ากินมากๆ เนียนมากๆครับ แล้ว ใช้น้ำมันใหม่ๆนะครับ เพื่อนๆร้านนี้ก็จะ
ใส่ใส่ถุงรวมเลยครับ
อยู่ที่ตัวละประมาณ สิบสอง บาทนะครับ เพื่อนๆ สี่ตัว ห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดกล่องหนึ่งมีสี่ตัว ห้าสิบ บาท นี่ครับเพื่อนๆ ผมสั่งมาอย่างละกล่องนะครับ ก็ทั้ง แบบ ทอดและแบบไม่ทอดนะครับ เพื่อจะมาทานและเปรียบเทียบกันดูว่าตัวไหน จะอร่อยกว่ากันนะครับเพื่อนๆนี่ดูครับ
อืมดูทอดได้โคตรเนียนนะครับเพื่อนๆ
ลุงแกทอดได้แบบเนียนน่ากินมากๆครับเพื่อนๆ คือทอดได้แบบกรอบนิดๆกรอบบางๆด้านนอกนะครับ
มีไส้ผัก
ถ้ากรอบเกินไปมันจะแข็งแล้วมันจะไม่อร่อยนะครับเพื่อนๆ
กุ้ยช่ายนะครับหน่อไม้
นี่ครับดูกรอบกำลังฟูๆแบบนี้ครับเพื่อนๆ
เผือกแล้วก็ มันแก้ว มีสี่ไส้นะครับเพื่อนๆ กล่องละห้าสิบบาทก็ตกตัวละสิบสองบาทกว่านะครับเพื่อนๆ
แค่เห็นขั้นตอนการทำก็น่าทานมากๆแล้วครับ
ถือว่าคุ้มนะ
จับจีบตัวกุ้ยช่ายได้สวยมากๆได้น่ากินมากๆครับเพื่อนๆนี่ครับดูจีบแกครับเพื่อนๆ
เนียนมากๆน่ากินมากๆครับ สวยงามนี่จับจีบสวยๆแบบนี้
ขนาดทอดแล้วก็ยังเห็นความสวยของจีบตัวกุ้ยช่ายอยู่เลยนะครับ
จับจีบกระยุ่ง
ตัวไส้นะครับจะมีทั้งไส้ผักนะครับ คือไส้กุ้ยช่ายนี่แหละครับเพื่อนๆ แล้วก็ไส้หน่อไม้ ไส้มันแก้วนะครับ ร้านนี้นะครับจะเป็นสูตรแป้ง บางกำลังดีนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไส้แน่นๆแบบนี้ ตัวแป้งนะครับกรอบนอกนะครับ ด้านในยังนุ่มละมุนอยู่เลยนะครับ และตัวไส้นี่อร่อยมากๆ ไส้นี้เป็นไส้หน่อไม้นะครับ แน่นๆเลยนะครับ หน่อไม้ทางร้านนี้นะครับเขาจะหั่นเป็นเส้นๆ มันทำให้ มีความอร่อยเพิ่มขึ้นเลยนะครับ โดยรวมๆนะครับ ผมชอบทานแบบตัว นึ่งมากกว่าครับ แป้งมันนุ่มหนึบเด้งและไส้แน่นๆ น้ำจิ้มร้านนี้คือเผ็ดมานิดๆอยู่แล้ว
อันนี้ลุงห่อเองปะเนี่ย
อร่อยมากๆครับ ร้านนี้อยู่ซอยตอกโรงหมูนะครับ ขายช่วง เช้านะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่ สิบโมงเช้านะครับ จนของหมด ร้านนี้ขายไม่เกิน สอง ชั่วโมงนะครับ หมดเกลี้ยงด้วยราคาขนาดตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ และรสชาติความอร่อยอร่อยมาก
ใส่ใส่ถุงรวมเลยครับ
สำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดความอร่อยแบบนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ